สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ถึงคิวของชาวสิงห์กันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ เป็นดวงของคนมีคู่นะ มีประเด็นความรักนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอ่ะเดี๋ยวจะทำนายให้นะคะ สัปดาห์ต่อๆไปเนาะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณ ตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักค่ะ3นะคะสิ่งที่ต้องระวัง4พลังงานที่มีร่วมกันนะ5สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ค่ะ6มุมมองที่เขามองคุณ7นะอิทธิพลภายนอกแล้วก็บทสรุปค่ะ ถ้ามีเสียงแทรกขออภัยด้วยนะคะ ท้ายสำรับนะคะขึ้นเป็น5ดาบกลับหัวดีใจด้วยนะคะปัญหาเก่าระหว่างคุณ2คนเนี่ยจะเคลียร์กันได้นะคะถ้าเคยทะเลาะกันหรือว่ามีการแบบแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะ ไพ่คุณก็ดีนะขึ้นมาเป็น Chariot กลับหัวนะคะก็หมายถึงการเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือการปรับตัวนะคุณสองคนอาจจะเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันมากไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ อาจจะอายุห่างกันเยอะ มีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าต่างศาสนาต่างชาตินะคะถิ่นที่อยู่นะคะต่างกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าในช่วงนี้คุณจะปรับตัวนะคะเข้ากับคนรักได้ดีขึ้นไพ่เขาเป็น8ดาบแต่ว่าตัวเขาเองน่าจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะที่ยังแก้ไม่ได้ ช่วงนี้ก็อาจจะเครียดหน่อยจะซีเรียสนะคะยังไงก็ต้องทำความเข้าใจกันด้วยและถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาที่มันคาใจกันอยู่มองว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จัดการนะคะปัญหาหัวใจตรงนี้นะคุณจะเป็นฝ่ายเสียสละนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์นะคะอย่าใจร้อน ไม่ว่าคุณอยากจะแก้ปัญหาให้มันเสร็จเร็วแค่ไหนแต่ว่าถ้าคุณใจร้อนมากเกินไปทุกอย่างก็เสียได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยต้องมีสตินะคะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็น3เหรียญการพูดคุยกันอยู่เสมอเนี่ยจะทำให้คุณสองคนมีความเข้าใจที่ดีขึ้นนะคะการใช้เวลาร่วมกันนะคะถ้าว่างก็ควรจะหาเวลาอยู่ด้วยกันนะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้นะคะเด็กถือดาบเขามองโลกในแง่บวกนะถึงแม้ว่าเขาจะมีอะไรที่ไม่สบายใจค่ะแต่เขาก็ อยากที่จะไปต่อนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณ มุมมองที่เขามองคุณนะคะแปดคทากับหัวเขามองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณและเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่ลงตัวนะ อิทธิพลภายนอกนะคะเป็นราชินีเหรียญกลับหัว ระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะอย่าใช้เงินเกินตัวอะไรไม่จำเป็นก็พักไว้ก่อนนะคะช่วงนี้อาจจะมีการใช้เงินเยอะมากนะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มาดูบทสรุปค่ะ สี่คทากลับหัวนะคะ ความมั่นคงค่ะอาจจะเป็นเรื่องที่คุณสองคนโฟกัสอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็อนาคตเนี่ยจะมี commitment ที่มันดีกว่านี้มากกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องให้เวลากันนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญด้วยค่ะ ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จเนี่ย รับรองประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ต้องให้เวลาค่ะ มีไพ่ The Temperance กลับหัวนะคะ การปรับตัวเข้าหากัน การพยายามจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็ Lover ค่ะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ช่วงนี้ถ้าพูดคุยกันอยู่ตลอดก็จะไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกัน ก็ควรจะหมั่นพูดคุยกันนะคะ อย่าปล่อยช่องว่างนะ มาดู Oracle นะคะ This could be the one นะคะ How to have a session แล้วก็ Calling your soulmate คนนี้นะคะ มีพลังงานเนื้อคู่นะคะ น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ คุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าพูดคุยกันอยู่ตลอดนะคะ จะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วก็การคิดดีต่อกัน การส่งพลังงานบวกถึงกันเนี่ย ช่วยความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ อย่าคิดลบต่อกันนะคะ มาเปิดไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ There's something better นะคะ Be careful change แล้วก็ if you believe เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานะคะ ในพลังงานของคุณ มีจุดเปลี่ยนด้วยที่ทำให้คุณแฮปปี้มากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นค่ะ ศรัทธานะคะ ในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะ หรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ คุณสามารถจะสมหวังได้ทุกอย่างนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะน้อมรับคำทำนายพิมพ์เคลมไปได้เลยค่ะ ตรงคอมเมนต์ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ยินดีนะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ ชัยโย _stone นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ